Let's rock.
สวัสดีครับเรื่องเด็ดเจ็ดยับกับช่องของ Hattrick Hero ในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราวล็องส์มองดูสิเออ ทีมม้ามืดที่ขอท้าชิงโควต้า UCL ปีนี้ครับลีกเอิงฝรั่งเศสเนี่ยโอ้โหการลุ้นแชมป์เริ่มกลับมาสนุกอีกครั้งหนึ่งนะครับผมปีก่อนเนี่ยปารีสแซงต์แชร์แมงครับก็พลาดแชมป์ให้กับลิวกันไปแต่ฤดูกาลนี้ครับเตะมาแล้วสิบเอ็ดเกมนะครับปารีสเนี่ยมียี่สิบแปดแต้มครับและก็อันดับที่สองอย่างลองอยู่ที่เจ็ดแต้มนะครับและก็ต้องบอกก่อนว่าลองเนี่ยเป็นทีมที่ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าจะขึ้นเป็นรองจ่าฝูงของฤดูกาลนี้ครับรองจ่าฝูงเนี่ยไม่ใช่มาร์เซย์ไม่ใช่โมนาโกไม่ใช่ลียงและก็ไม่ใช่ลิวแชมป์เก่านะครับแต่กลับกลายเป็นรองทีมนี้เป็นม้านอกสายตามากๆครับปีก่อนเนี่ยจบที่เจ็ดมาโดยปีนี้ครับพวกเขาเนี่ยทำเซอร์ไพรส์การขึ้นเป็นรองจ่าฝูงซึ่งโอเคแหละครับว่าการลุ้นแชมป์เนี่ยมันเป็นไปได้ยากยากมากๆครับแต่ว่าการลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมันพอเป็นไปได้นะครับและรองทีมนี้ครับเคยเป็นแชมป์ลีกเอิงมาแล้วหนึ่งครั้งครับในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าเก้าแปด ยุคนั้นเนี่ยอันโตดรอปนานั้นผลงานดีมากครับดาวยิงชาวยูโกสลาเวียยิงไปถึงสิบสี่ประตูเช่นเดียวกับสเตฟานสเตียนี่ทัดไปสิบเอ็ดประตูณเวลานั้นนะครับ ทางด้านของลองนะครับก็เคยเป็นรองแชมป์มานะครับในปี สองพันหนึ่ง สองพันสอง ครับแพ้ต่อลียงลงไปยิงสองแต้มเท่านั้นและยุคนั้นครับเป็นยุคแรกในการเริ่มนับหนึ่งยุคเทพของลียงแต่สำหรับเวทียุโรปนั้นพวกเขาห่างหายไปนานมากๆเลยทีเดียวนะครับผมโดยปีนี้ครับลองเนี่ยภายใต้การนำทัพของแฟรงค์ไฮเซอร์นะครับกุนซือที่ขยับจากลองเบครับทีมสำรองเนี่ยขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่และก็ทำผลงานได้ดีนะครับโดยลองฤดูกาลนี้ครับเตะไปแล้วสิบเอ็ดเกมนะครับชนะหกเสมอสามแพ้สองยิงไปถึงยี่สิบนะครับแล้วก็เก็บไปยี่สิบเอ็ดคะแนนณตอนนี้ตามจากฝูงที่เจ็ดแต้มเปิดฤดูกาลมาครับเสมอกับแลนส์ไป หนึ่งหนึ่ง เสมอกับซังเกเตียมไป สองสอง แล้วก็บุกไปชนะโมนาโก สองศูนย์ เสมอกับลอริยอง สองสอง บุกไปชนะบอกโด สามสอง และในบ้านชนะลิวแชมป์เก่า หนึ่งศูนย์ แพ้สตาร์บุก หนึ่งศูนย์ แล้วก็บุกไปชนะมักเซยได้ สามสอง เอาชนะแรม สองศูนย์ แล้วก็แพ้ต่อมงปเลียไป หนึ่งศูนย์ แล้วก็เกมล่าสุดครับ สามารถถล่มเมสไปถึง สี่ต่อหนึ่ง นะครับต้องบอกว่าปีนี้ลองผลงานดีเป็นอย่างมากลองมองดูสิเออสุดๆนะครับตั้งแต่เด่นๆครับก็มีพวกเซโก้โฟฟาน่าศูนย์หน้าชาวไอวอรี่โคสต์กับกาเอลกากูต้าเด็กเก่าของเชลซีฟอร์ยองโซโตกาคาริเมนโดเมียงกาดาบิดคอสตาหรือว่าจะเป็นดูคูเร่คาวินดานโซในทวันก็เป็นชองริสเลกานั่นเองครับรวมไปถึงวิงแบ็กซ้ายอย่างฟันคอฟสกี้ซึ่งเกมล่าสุดนั้นก็ทำดูใส่เมสได้ด้วยนะครับจากนี้ต้องมารอดูนะครับว่าลองทีมนี้ผลงานจะเป็นอย่างไรจะมีโอกาสลุ้นแชมป์หรือว่าลุ้นไปเตะเกมยุโรปได้หรือเปล่าคิดยังไงก็ลองคอมเมนต์มาได้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe กดติดกระดิ่งกันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ